Hello, motherfucker.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมใหม่ล่าสุดนะครับผมนั่นก็คือเกม Pokemon Unite นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดที่เข้ามาใน Play Store เองนะครับผมก็เป็นเกมที่แนวMOBA MMOR นะครับก็เป็นค่ายของ Tencent นะครับผมเป็นค่ายเดียวกับ ROV นะครับผม Tencent กับ Tiny นะที่เขาร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับผมก็เป็นเกมแนวแบบ MOBA ก็คือเกมตีป้อมนะครับผมแต่ว่าเป็นแนวแบบโปเกมอนน่ารักนะครับผมเดี๋ยวไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับ ในตัวเกมเนี่ยเป็นแนวแบบว่า เป็น3เลนเหมือนกันคล้ายๆแบบ ROV แหละครับที่ทุกคนเคยเล่นเดี๋ยวมาตั้งชื่อก่อนเลยครับผมพี่ก็จะตั้งชื่อ ก็ชื่อพี่แหละครับ Shadow SD1 แล้วก็ Shadow นะครับผมใครจะตั้งตามก็ได้นะก็จะตั้งเป็นเผื่อเป็นอนาคตเป็นชื่อกิลด์นะครับผม SD1 นะครับผมโอเคก็เกมแนวเนี้ย เนี่ย Shadow อ่ะได้แค่นี้นะครับโอ้ เกมแนวเนี้ยมันเป็นเกมแนวแบบ เป็นโปเกมอนที่แบบหลายคนที่ชื่นชอบโปเกมอนนะยุคพี่หรือยุค ที่แบบการ์ตูนโปเกมอนกำลังบูมเนี่ยสำหรับสาวกโปเกมอนเนี่ยเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับบอกว่าถูกใจแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาวันนี้จะมาลองสร้างตัวให้ดูนะครับอ๋อแนะนำเกมเกมเพิ่งเข้าใหม่ใหม่สดๆเลยนะครับทุกคน ก็หาโหลดได้ใน Play Store นะครับผมนี่นะครับเป็นตัวผู้ชายโอ้เท่เลย แบบดูดีเลยนะครับเป็น เขาเรียกอะไรแอนิเมชันแอนิเมชันแบบ นี่ครับเดี๋ยวจะเลือกตัวเป็นพี่ชอบหน้าเป็นแบบแบ๊วๆหน่อยหน้าแบบเหมือนเด็ก เนี่ยเด็กติ๋มอะไรเงี้ย ติ๋มแต่โหดนะครับ เดี๋ยวเลือกทรงผมก่อนนะครับ ทรงไหนดีทรงไหนดีทรงแบบ เด็กเด็กเรียนหน่อยเด็กเรียนแบบ ติ๋มติ๋มนิดนึงนี่ทรงนี้แหละ ติ๋ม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 หน่อย เกมแนวนี้นะครับเนี่ยเป็นเกมแนวแบบ เหมือนมันมีเป็นตัว training อ่ะคือเราอ่ะเป็นตัว training แล้วก็เป็น นี่เดี๋ยวเลือกเสื้อก่อนนะครับทุกคนเอาเสื้อไหนเสื้อเหลืองดีกว่าสวยกว่า เป็น training อ่ะเหมือนเราก็เป็นตัว training ใช่ไหมนี่ทำการสแกนเพื่อเข้ารับการต่อสู้นะครับทุกคน เป็นตัวแบบเราอ่ะเป็นตัว training ก็คือเป็นตัวปล่อย monster ลงไปต่อสู้ในด่านที่มันก็จะอธิบายด่าน ก็มันจะแนวคล้ายๆ ROV นะทุกคนเป็น3เลนบน มันจะเป็น2เลนดิทุกคนเดี๋ยวไปดูในตัวเกมดีกว่าว่าจะเป็น2เลนหรือ3เลนนะที่พี่ที่ศึกษามาจะเป็น3เลน ไอ้2เลนบนล่าง อย่างเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะเป็นเลนไหนนะครับทุกคนตัวนี้ก็ช่วงฝึกซ้อมนะหุ้ยเป็นตัวปิกาจูทุกคนโอ้ยน่ารักเชียวทำไงนะให้โจมตีอ๋อกดโจมตีโอ้ ปิกาจูโหดจังโจมตีเป็นสายฟ้าและยิงไกลด้วยทุกคน อุ้ยสายฟ้าโอ้ยอย่างเท่ทุกคน ว้าว แล้วก็ให้เก็บลูกบอล อ๋อ เอาลูกบอลมา shoot ที่ตรงเขาเรียกว่า ตรงห่วงนี้นะทุกคน แทนที่มันจะเป็นป้อมนะทุกคน มันจะเป็นไอตัวนี้แทน แล้วเราก็เอาลูกบอลที่เก็บจาก monster หรือเก็บจากฮีโร่เนี่ยมา shoot ลงมาในห่วงนี้เพื่อทำลายป้อม คือทำสมมติมันต้องการ4ลูก เราก็ต้องไปเก็บมา4ลูกเพื่อจะมา shoot ให้ป้อมนี้แตก ก็จะได้1ป้อม ก็จะเป็นการ shoot อันนี้ก็จะทำการ ต่อสู้นะทุกคนให้ดู ให้ดูว่า skill ต่างๆ น่าจะไปเก็บลูกบอลมา shoot นะทุกคนเฮ้ย skill อะไรเนี่ยอุ้ย Electric Ball แล้วก็ Volt Attack อะ Volt Active Volt At Kick Active เป็น skill สายฟ้าของเจ้าพิกาจูนะทุกคน ว้าว skill สวยมาก โอเคโอเคไปลุยกันข้างล่าง ก็โหดอยู่นะเนี่ยพิกาจูเนี่ยปุ้มหืมครึ่งหลอด แต่น่าจะแรงเนี่ย เพราะว่าเริ่มเกมมันก็น่าจะแรง อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะ ตีธรรมดาก็โหดนะทุกคนเนี่ย มันตีปุ๊บแล้วมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรช็อตสายฟ้าแบบเป็นท่าติดตัวด้วย เราก็ทำการชาร์จลูกบอล shoot ลูกบอลกดค้างนะทุกคน shoot ลงไปปุ๊บ14 สกอร์ได้ 14 ก็คือได้แล้วได้ป้อมแล้ว นี่คือการตีป้อมนะของเกมนี้ ก็คือการ shoot เอาลูกบาสมา shoot ลงไป เอาลูกบอลที่ได้จากการฟาร์มหรือฆ่าคนเนี่ยมา shoot ลงไป ก็จะทำการ ทำลายป้อมนะครับ นี่ท่า ulti นะทุกคน ultimate ท่าของ ultimate ของอะไรพิกาจูจะมีเปอร์เซ็นต์นะทุกคนต้องต่อสู้เพื่อให้ ultimate อ่ะมัน เพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์อ่ะสู้กับตัวอะไรเนี่ยฮิโตคังงี้เหรอไอตัวเต่าอ่ะทุกคน เต่าเป็นธาตุน้ำนะทุกคนตัวนี้มันก็จะเป็นเกมนี้ก็จะเป็นตามธาตุเลยธาตุของ monster อุ้ยมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยอุ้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 ยมันยิงไกลอ่ะ ulti แม่งเลยยาตุ้มหูยสายฟ้าลงรอบหัว โอ้โหยังโหดอะครับปิกาจู นี่เรียบร้อยครับผม Electric Bolt ท่าของ ปิกาจูเนี่ย ulti ก็คือ Unite Move นะ น่าจะเป็นแบบเหมือนเรียกสายฟ้าอุ้ย shoot ทุกคนว้าว complete นี่ไง เสร็จแล้วนี่คือ complete นี่คือ เราสามารถทำลายป้อมได้แล้ว นี่คือป้อมของศัตรู นี่ก็ จบแล้ว basic ที่1เนี่ยก็คือการหุยมันให้ตัวอะไรมาทุกคนลิซาดอนตัวแบบมังกรสีส้มเนี่ยที่เป็นมังกรหางไฟเนี่ยพี่ชอบนะตัวเนี้ยนี่เลยมันก็เริ่มให้เราจับคู่เล่นกับศัตรูเลยนะทุกคน ทีมเราก็มีลิซาดอนนะครับผมมีนกซีเจียนไหมมีพิกาจูแล้วก็มีไอหมีหลับเนี่ยก็โหดนะไอ อะไรนะสโนแลกนะแล้วก็มีไอตัวพืชนะ ส่วนฝั่งนู้นมันจะมีตัว โบนัสเนี่ยโมนัสุ ที่เป็นกบยักษ์มีหลายตัวนี่ก็ให้เป็นสองเลนนะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นโค้งมาหากัน มี สองเลนใช่ใช่มันจะโค้งมาหากัน ไม่ใช่3เลนนะทุกคน เกมน่าจะติดลิขสิทธิ์ไม่ให้ทำเป็นเลน3เลนนะมันจะมีลิขสิทธิ์ด้วยนะทุกคนอันนี้เป็น2เลนนะทุกคนเนี่ยบน มีซ้ายขวาบนล่างบนล่างสีม่วงกับสีส้มก็ดูใน map ได้นะทุกคน ก็เนี่ยก็จะมี map คือมีป้อมเดียวอ่ะทุกคนแล้วก็ถึงป้อมใหญ่เลย มันอาจจะเป็นเกมเริ่มต้นก็ได้เนี่ยมีจับเวลานะทุกคน5นาที คือ น่าจะเป็นการเก็บสกอร์นะทุกคนใครฆ่าได้เยอะอะไรเงี้ยก็จะจบภายใน5นาทีเกมมันบังคับจบ5นาที ก็คือต้องรีบเล่นไม่มีเกมยื้อเกมยืดเกมยื้อจะให้จบภายใน5นาที ไม่สามารถยื้อเกมได้ก็คือรีบเล่นอ่ะทุกคนไม่เป็นระบบใหม่ของ MOBA นะทุกคนก็ดีนะเฮ้ยตัวพี่โหดจังวะทุกคนดูดิมันพ่นไฟ ลิซาดอนมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีเป็นร่างด้วยนะทุกคนมีหลายร่าง <coughs> ตัวของ monster หรือตัวโปเกมอนของแต่ละคนสามารถพัฒนาร่างได้นะถ้า level up ทุกคนอยู่ที่เลเวลเดี๋ยวดูนะครับ level up เมื่อไหร่เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนร่างไหมปึ๊บเดี๋ยวมันมาเฮ้ยเอามันพ่นไฟเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเฮ้ยโดนลุมเอาดิ skill มาแล้วเอาดิซัดดิซัดดิมันลุมเพื่อนว่ะมันลุมเพื่อนว่ะเฮ้ยหนี ตาม เรียบร้อยดิอุ้ยไม่ตายเรียบร้อยดิครับลัดไป first blood ไปหนึ่งเฮ้ยตัวนี้มันมี heal นี่หว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัว support ตัวนี้ ตัวเนี้ยมันเป็นตัว heal เฮ้ยไม่ปล่อยไปไม่ตามเดี๋ยว เวลก่อนขอฟาร์มก่อน อยากรู้ว่าเปลี่ยนร่างจะเป็นยังไงเฮ้ยมันบอกว่าอะไร เลเวลถึงเหรอ มันให้ทำอะไรอ่ะอ๋อเก็บ เคลียร์สกอร์ได้นะอุ้ยโอ้โหเปลี่ยนร่างทุกคนโอ้โห evolution โอ้ยเปลี่ยนร่างทุกคนแล้ว skill ใหม่ก็น่าจะมานะ skill น่าจะเปลี่ยนใหม่นะทุกคนสนุกอ่ะเนี่ย skill เปลี่ยนใหม่ไหมเป็นรูปหมัด ปุ๊บแล้วเป็นรูปไฟวงกลมมา ฟาร์มต่อเฮ้ยตัวอะไรมาวะนก ซีเจียนนกฟีนิกซ์ ฟาร์มไป ไปเล่นไหนดีไปเล่นบน ก็ขอโทษทีด้วยนะครับผมวันนี้ฝนตกนะฮะก็มีเสียงอาจจะมีเสียงฝนตกนิดนึงเฮ้ยมันบวกกันอยู่ข้างบนเอาดิไอ้กบเรียบร้อยไอ้กบพี่จำลืมชื่อมันนะมันชื่ออะไรฮิโตคังเงะเหรอพี่ก็จำชื่อไม่ได้ที่คนที่เคยดูโปเกมอนก็น่าจะรู้นะทุกคน มีหลายตัวนะทุกคนพี่ก็ ไม่ถือว่าจำไม่ได้นานแล้วกับการ์ตูนเรื่องนี้ตั้งแต่พี่เด็กๆนะทุกคน แต่พี่ชอบโปเกมอนพี่โปเกมอนโกพี่ก็เล่นอยู่นะ ชอบเล่นแบบจับโปเกมอน วิฟาร์มก่อนตัวนี้ เฮ้ยข้างล่างมีบวกกันว่ะ เราจะไปบวกไหม เฮ้ยรู้แล้วไอ้ตัวนี้มันมีอีกร่างหนึ่งที่แบบว่ามันแปลงร่างได้นะทุกคนมันเป็นอีกร่างหนึ่งที่เป็นมังกรบินอ่ะเฮ้ยอยากแปลงร่างแล้วอ่ะเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะทุกคน เฮ้ยมันบวกกันว่ะ ใน map ล่างๆบวกกันใหญ่เลยเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไอตัวหมีหลับนี่โหดมากอะวอลเล็กอะ เฮ้ยมันมาว่ะกดเฮ้ยมันมีท่าอะไรวะเนี่ยไม่รู้นะ ปึ๊บ เฮ้ยพ่นไฟปึ๊บ พ่นไฟทำไมไหนโกดเรียบร้อยดิครับ เฮ้ย Evolution โอ้โห เป็นแล้วเป็นอะไรลิซาดอนลิซาดอนเหรอหรือว่ามันชื่ออะไรพี่ก็จำไม่ได้แต่มันโหดมากอุ้ยโดนลุม ulti ดิครับ ปึ้ง อุ้ยกบแม่งโหดจังวะนี่ครับ ulti ยังโหดอะทุกคน skill ไวมากตื่นเต้นแบบเล่นดีมากทุกคนโอเคเลยอะแบบ skill การออก skill ไม่อืด ถ้าอยู่ในหญ้ามันจะพังตัวนะทุกคนเห็นไหม คล้ายๆROV แหละ เป็นค่ายเดียวกัน ROV นะทุกคน Tencent แล้วก็ทีนี่ มา มันนะทุกคน skill มี3 skill นะทุกคนแบบเด็กๆก็เล่นได้ไม่ซับซ้อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบมาอีกแล้วเรียบร้อยดิครับ กี่ kill แล้วเนี่ยหลาย kill แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวไม่รู้ว่าดู kill ตรงไหนเฮ้ยมันบวกกันอีกแล้วหมา หมาหมาหมาไปไหนหมาไอหมามานี่เรียบร้อย ไอหมามานี่เรียบร้อยลิซาดอนจัดมันตอนนี้น่าจะเป็นตัวแบบเพิ่ม buff ป่ะมันอึดมากเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยฟีนิกซ์เกิดตรงกลางทุกคน ไอ้นกสายฟ้า ไม่ใช่ฟีนิกซ์มันคือนกสายฟ้าให้เราไปตี เดี๋ยวไปตีดูดิว่ามันตีแล้วได้อะไรมันน่าจะได้ไข่หรือเปล่าเอาไข่ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปใส่ห่วงอ่ะเพื่อทำลายป้อมแต่ป้อมบนมันแตกนะทุกคนเห็นไหมสีส้มๆอ่ะแต่ถ้าป้อมล่างเราต้องไปทำลายป้อมล่างมันให้ชี้ให้เราไป ทำลายป้อมล่างเพื่อเอาโปเกมอนเอาไอ้ที่ drop มาใส่นี่ไงได้ละป้อมละ มีคนกดป้อมเอ้ยมันลงมาล่างว่ะเดี๋ยวไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้มันกิ้งลงไปอ้าวนี่ไงจัดมานี่ครับ <coughs> โอเคได้ป้อมแล้วเดี๋ยวป้อมในป้อมเดียวทุกคนต้องจบให้ได้ ภายใน5นาทีนะมันเนี่ยเหลืออีก50วิถ้าจบไม่ได้ก็คือใครสกอร์เยอะกว่าก็คือชนะไป แต่เราน่าจะสกอร์เยอะกว่าเพราะเราทำลายป้อมไป2ป้อมอุ้ยไอหินมาว่ะไอหินสี่แขน จัดดิครับจัดดิครับไปไหน ไปไหนตามไปไหนพ่นพ่นเรียบร้อยโคตรแรง ข้าคือ Evolution ร่าง3นะเว้ยพวกเองจะหนีไปไหนเฮ้อโคตรโหดโคตรทุกคนตัวนี้เหลือเวลาอีก30วินะทุกคนต้องจบเกมให้ได้จบได้หรือเปล่านะมันออกมากันป้อม บวกตัวนี้แม่งฮิวอ่ะโหแม่งฮิว ฮิวเหรอจ๊ะหนูจ๋ามานี่สิจ๊ะหนีหนีหนีอุ้ยแม่งกดวิ่งเร็วโหแม่งเหมือนเป็นตัว support อุ้ยหมาก็ได้วะเรียบร้อย มาดิครับก็มาดิครับหินมาดิครับหินสี่แขนตัวนี้แม่งมาฮิวอ่ะมันตัว support ว่ะทุกคนตัวพี่เป็นตัว fighter นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเหนียวแม่งเหนียวไม่ลงโอ้โหเรียบร้อยโคตรแรงเนี่ยเดี๋ยวเอาบอลมาตรงนี้เฮ้ยหมดเวลาทุกคนโอ้ยเอาลูกบอลยัดห่วงไม่ทัน โอ้สกอร์เท่าไหร่30 50ต่อ157โอ้โหขาดทุกคนสกอร์ขาดมาก โอ้ยเดี๋ยวไปดูตัวเกมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ดูนะครับตัวพี่แล้วก็ เป็น Evolution ตัวพี่มันมีเขาเรียกว่ามีท่า Evolution นะอุ้ยได้การ์ดมาการ์ดก็คือ monster ที่เราจะแบบใช้เล่นได้นะทุกคนก็เหมือนกับเราซื้อตัวใน ROV นะก็ต่อไปเราก็จะมีการ์ดมาให้เพื่อเปิดการ์ดแล้วก็จะได้ฮีโร่ตัวนั้น monster ตัวนั้นมาเล่นนะทุกคน นี่ก็จะแนะนำ map มันน่าจะมี map อื่นอยู่นะนี่มี5ตัวนะทุกคน โอเคนี่ตัวไหน MVP ไม่รู้ ตัวนี้ MVP เหรอไอตัวสีไอตัวเนี้ย มีปิกาจูมีซีเจียน โอ้มีเยอะมากทุกคน โอเค ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยตัวนี้ก็โหดนะตัวนก นี่ตัวพี่โหดปะครับ Unique Lancer อันนี้ให้ confirm ไป มันให้ใส่อายุแล้วก็เข้ามาเล่นนะทุกคนก็ถ้าใครเล่นเข้าไม่เป็นก็บอกพี่ได้นะครับนี่ได้การ์ดมาแล้วครับตัวไอตัวเปลือกหอยตัวเนี้ยมันจะเป็นธาตุน้ำนะทุกคนตัวเนี้ยอุ้ยน่ารักเชียว Slow Ball ชื่อ Snowball Slow Ball ตัวนี้น่ารักนะในเกมมันโหดมากมันเป็นธาตุพลังจิต โอเคเนี่ยมันก็จะมีให้ลง rank ให้กดนี่เห็นไหมกด Unit Base ก็ในการลง rank นะทุกคนการต่อสู้ มันน่าจะมีการลง rank นะนี่มันมีระบบเกมกดมุมซ้ายนะทุกคนก็มีแต่งตัว นี่ดูใส่เสื้อเป็นชุดโอ้โหชุดไม่เท่เลยสีดำ เอาชุดเมื่อกี้เอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ใครแท็กแชทมาโอเค นี่ชุดสีเหลืองเนี่ยเท่กว่า ก็เนี่ยระบบเกมก็คร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็มีให้เล่นเลือกหลายอย่างนะทุกคน มีอีเวนต์เนี่ยก็กดรับอีเวนต์ไปนะทุกคนกดเคลียร์ เคลียร์อีเวนต์เคลียร์เคลียร์ โอเคก็เคลียร์แล้วก็ได้งูได้ตัวมาได้ปิกาจูหุ้ยแต่งชุดญี่ปุ่นสวยมาก เฮ้ยชุดกิโมโนปิกาจูแต่งกิโมโน ว้าวแล้วก็รับนี่รับการ์ดได้การ์ดเอาได้ปิกาจูมาทุกคน ได้ฮีโร่มาละ <coughs> ก็คือ monster นั่นแหละก็คือโปเกมอนนั่นแหละ เอาไว้เล่นได้นะทุกคนแล้วก็มีปิกาจูเล่น โอเคก็น่าประมาณนี้นะทุกคนนี่การไต่ rank นะทุกคนที่หนึ่งก็อะไรนะ Boxy GA นี่น่าจะเป็น Guild GA หรือเปล่านี่ที่หนึ่งนะทุกคนโอเค ก็ เกมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนมีเนี่ยเห็นไหมมีสถิติมีรับ quest ก็รับไปนะ ก็เดี๋ยวพี่ครั้งหน้าพี่จะลง rank จะพาไปลง rank ให้ดูนะครับอยากลง rank อะครับอยากขึ้นอันดับหนึ่งอะครับทุกคน rank น่าจะเก็บไม่ยากนะ เกมแบบมองภาพง่ายสนุกตื่นเต้นนะทุกคน skill เล่นง่าย3 skill แล้วก็มีการวิวัฒนาการของ monster ด้วยนะครับ Evolution นะ เดี๋ยวข้างหน้าพี่จะมาลองทำการเก็บ rank ให้ดูนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเกมในวันนี้แนะนำเกมใหม่นะครับผม Pokemon Unite นะครับผม <laughs> Unite นั่นแหละทุกคนพี่เรียก Pokemon Unite Pokemon Unite นี่ดูฮีโร่ที่เรามีนะครับทุกคนที่การ์ดที่เราได้มานะมีปิกาจูมีตัวไอหอยเนี่ยเพิ่งได้มา ปิกาจูมีอุ้ยตัวนี้โหดนะทุกคนนี่ แอสโซ โลคารอนนี่ตัวกระปูน่าจะเป็นสายแท้งหรือเปล่า นี่เป็นตัวอะไรเนี่ยสายอะไรเนี่ยสาย support สายตีเร็วอ่ะสาย carry โอเคทุกคนก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนคร่าวๆเกมนะทุกคนมีการ ส่งของขวัญมีการเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็ add มาได้นะครับทุกคนพี่ก็ ID นี้ ID เดี๋ยวพี่จะบอก ID ใต้คลิปแล้วกันนะครับทุกคนมีโหมด2โหมดนะมี Arena กับโหมดทั่วไป เนี่ยโหมดทั่วไปก็เล่นไป2รอบโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเกมดูเลยครับ monster คู่ใจของพี่โปเกมอนคู่ใจก็เป็นตัวมังกรนะครับโคตรเท่ครับทุกคน อุ้ยสวยมากชอบมากเลยตัวเนี้ยพี่ชอบเนี่ยก็การเริ่มเกมเนี่ยก็จะมีไหมกด แล้วก็ ID ของพี่นะครับ 922 2 92 3ตัว 92229 365นะครับเนี่ยเวลาเล่นก็ชวนเพื่อนเข้ามาเล่น5คนแล้วก็กด อะไรกด55นะทุกคน เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนรูปเกม เนี่ยมีคำ quest มีอีเวนต์ มีแบบหลายอย่างแล้วก็เกมไม่ค่อยซับซ้อนนะเล่นง่ายนะทุกคนเนี่ยรับ quest เห็นไหม เนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้ก็มีระบบอะไรมั่งนี่มี จดหมาย อีเมลนะระบบ setting เนี่ยตรงนี้ลดเสียงนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลดเสียงตรงนี้เสียงมันจะดังนะทุกคนเข้ามาใหม่มันก็จะเป็น เสียงที่ดังแล้วต้องลด BGM นะBGM ก็คือ sound แบบดนตรีนะลดลง ตรงนี้ มันจะได้เบาลงหน่อย เสียงมันจะดังมากนะทุกคนถ้าเข้ามาใหม่นะทุกคน <coughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ทุกคนรูปเกมนะทุกคนก็แนะนำทุกคนมาเล่นนะคนที่ชอบโปเกมอนอยู่แล้วก็ถูกใจแน่นอนนะครับทุกคนโอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว Pokemon unite